สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับ
เดินทางมาจากบุรีรัมย์ตั้งแต่เมื่อคืน มานอนอยู่อุดรหนึ่งคืนเพื่อที่จะมาเปิดซองที่อุดร
2 คืน
เพราะว่า เอาคืนเดียวกับคืนเดียวไปยัง
อยากเถียงคนเบาเนาะ
เอ๊ะมานำกันอยู่
มานำกันอยู่บ่นี่
มันถือกันเด้อผู้เจ้าแล้วมาฮอดมื้อคืน
มาหอดเมื่อคืนนี้
เด้อ
แจ้งข่าวพี่น้องไปแล้วได้เมื่อคืนนี่
คืนที่
บอกว่าเราจะเปิดเพราะว่าเรารอแอดมินทุก
แรก
ๆ ช่อง เพื่อที่จะได้ถ่ายทำตัวเลขของปู่สถานธรรม3 เดือนหนึ่งซอง ครบ3 เดือนแล้วได้ซองมานี่ ไปเปิดอยู่บุรีรัมย์นี่หมองปู่สถานธรรมอยู่นี่ มันบ่ค่อยเข้าแต่มาเปิดอยู่อุดรย้ำใดมันเข้าย้ำนั้น
เขาสุเทือ
เออเข้าทุกเทื่อก็เลยมาอุดร
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกมาเปิดอยู่อุดรปี 2560 เท่าไหร่60 ประมาณ 3 ปีที่แล้วอ่ะ
3-4 ปีนะเข้าสามตัวตรง
เข้า 3 ตัวตรง ไปเปิดอยู่สุรินทร์ก็ออก 2 ตัวตรง เปิดอยู่บุรีรัมย์บ่ถือจักเทีย
เอ้า
เปิดยามใดก็บ่ถึก
เออเที่ยวนี้ก็เลยดิ่งมาที่อุดรเนาะมาเมื่อคืนนี่มานอนอยู่คืนหนึงแล้วตื่นมื้อเช้ามาก็รอแอดมินทุกช่องเนาะที่ว่าจะเอาตัวเลขแนวทางนี่แบ่งปันให้กับ FC ของแต่ละช่องเนาะได้มาแล้วเมื่อคืนนี่โชว์ไปแล้วนี่ซองนี่อยู่ในนี้บ่ทันได้ไปไสบ่ทันได้เปิด
โชว์แต่ซองมัน
ผู้ใดมาก็ยังบ่ทันได้เปิดคือกันบ่ทันได้ฮู้คือกันว่าตัวเลขปู่จะเป็นมีจักหางมีบนมีลางจังใดยังบ่ฮู้นะครับนี่
เอาอันยกได้สิท้ายรูปไว้
อ่ะ
ว่าหลักฐานว่าแมนซองนี่ดีบ่
นี่ ซองเมื่อคืนนี่ล่ะนี่
ผู้นี้ได้เนาะเปิดแต่ละเทือนี่
เมื่อคืนนี่โชว์แต่ซองซื้อบ่ทันได้เปิดมื้อนี้เปิดมื้อนี้จะเปิดนะครับ
ค่ะ
จองมาทางนี้หน่อย
เพราะว่าทีมงานหลาย ๆ คนมาครบแล้วมื้อนี้เปิดเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
อย่าเพิ่งเปิดเขายังไม่ด่า
ของแท้อ่ะ
อย่าเพิ่งเปิดเขายังไม่ด่า
ขอด่าก่อนคนละไลค์
ลีลาก่อนให้เพิ่นด่าก่อน
หันมาทางพี่นะ
มันค่อยดัง
อยากเห็นซ่อง
มันคือสไตล์เนาะ
ต้องอวยเด้อวย
ฝากด่าก่อนนะ
ยิ่งด่ายิ่งดังใครยังไม่ด่าฝากด่าด้วยนะครับ
นี่คือสโลแกน
บักนี่ล่ะบักลีลานี่บ่เปิดจักเทีย
โอเคโอเคเกะได้แล้วโอเคเกะได้แล้ว
ต้องหยังล่ะ
อ่ะ
ต้องหยัง
ช่องบ่าวอีสานทิศแก่นแต่ว่าสิเปลี่ยนชื่ออยู่
เป็นหยัง
เปลี่ยนชื่อช่องอยู่เป็นพ่อใหญ่แก่น
พ่อใหญ่แก่นแล้วเนาะ
ก็เฒ่าแล้ว
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
สมัยเปิดช่องนี่มันนุ่มอยู่ก็เลยบ่าวอีสานที่แก่นตอนนี้สิเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว เป็นพ่อใหญ่แก่น
บัดนี้บ่เบาแล้ว
โอ้บ่เปลี่ยนดอกเอาคือเก่านั่นล่ะเฒ่าปานใดก็สิเป็นบ่าวอยู่คือเก่าเอาอันนี้สิเปิดแล้วบ่นี่ให้เปิดได้บ่
เดี๋ยวก็ได้2 นาทีนึงให้เพิ่นด่าคักๆก่อนยังอีก6 นาที
ให้เพิ่นได้คักๆก่อนติ
ครับเว้าไปไม่ยังเว้าไป
แกมาก่อนแกมาก่อนนั่นซีนมาบ่นั่น
สิ้นเรียบร้อยพุ่นละพุ่น
เออแกะก่อนแกะก่อน
เก็บสิรุดหรอกให้ผู้ใดมาแงะเบิ่งบ่นี่
แกะกันสดๆเลย
แกะ
จักแล้วหมู่เจ้าอยู่น้ำ
เจ้าแกะเจ้าแกะเบิ่งผู้เดียวซะก่อนก็ดู
แม่นหยิบซองผิดมา
บ่ผิดนี่
บ่เห็นคือกันครับ
นี่นี่
อย่าว่าตรงกันเลย
บ่ได้ออกไปใส่
เปิดออกมาเป็นซองเงินดิเงินใบพันอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ซ่องเงินบ่ว่าอันซ่องผ้าป่านี่แล้ว
ห่วยคันซองเงินบ่เปิดให้เบิ่งแล้วก็สิไปเปิดผู้เดียวตัว
อ้าวมาแล้วครับ
จดหมายรัก
อ่านเทละตัวก็ได้
โอ้อ่านให้ฟังบ่ห้ามันตัวน้อยพิมพ์ใหม่บ่
พิมพ์ใหม่ด้วย
เตรียมพิมพ์ใหม่เพราะว่าผู้
มันตัวเล็ก
ผู้
ลงพิมพ์เขียนด้วยครับ
ผู้เราให้มาเราอาจสิเขียนตัวน้อยนะ
ด่าให้ครบเด้อพี่น้องเด้อด่าให้ครบเลย
แต่ว่าเรายังเน้นเด้งวดนี้เราว่า
ยังบ่ฮอด
ไปเปิดที่อุดรคือเก่าเราว่า
เพิ่นเน้นให้เต้ยังเน้น
เห็นแล้วนั่น
สั้นแต่
เปิดแบบนั้นแหม่แบบพึบพับได้ไหม
แทมทะละแทม
ตื่นเต้นได้ไหม
เปิดเลยเนาะ
พึบพับได้ไหม
เตรียมพิมพ์โอ้ทางนี้เพิ่นมาส่องทางหลังล่ะเพิ่นสิเห็นก่อนนี่บ่ทันได้เบิ่งคือกันเด้อเนี่ยสิเปิดให้เบิ่งเลย
คุณได้ลงพิมพ์ก็ได้
เตรียมตัว
มีกี่ชุด
4 3 2 1บ่ฮู้แล้วบ่ทันได้เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีกี่ชุดกี่หางที่ว่า
เราบ่กล้าเบิ่งผู้เดียว
อย่าเพิ่มไร
อย่าเฝ้า
ใจเย็นๆเนี่ย
เบิ่งผู้เดียวก่อนเด้อ
ไปเบิ่งผู้เดียวเนี่ย
คือบ่คอยอ่านไปเทละตัวละตัว
มันจะรู้หลังแล้วอ้าย
เอาเจ้าเบิ่งแล้วเจ้าเว้าสู่ฟังแม่ปริศนาเป็นจังได
มีเด็กติด
ลักลอยตัวไหนครับลักลอย
บ่ฮู้เด้อบัดนี้
เจ้าเว้าให้ฟังในปริศนามีหยังแน่อยู่หั่นนะพี่
เป๊ะเลย
แน่
ฮะอะไรก็
เต้หยัง
เป็นหยัง
มีตัวหนึงมันตรงกันกับปู่วัดสายป่า
มีหาบ่ครับ
ครับ เอาเปิดเลยเนาะ
ฮะ
อะไรล่ะ
มันคือปีนหัวลงบัน
บ่แม่นนะแนวนี้
เอามันปิ่น
หัวสักกะดิกลงนะ
บ่โดนด่านี่บ่ยอมนี่
แต่ว่าถือกด่าบ่เอา
เดี๋ยวบ่เห็นเลยพี่น้อง
บ่โดนด่านี่บ่เอา
ย่านบ่ได้เวลา
อันนี้คือสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของปูสถานถ้ำบ่ไล่มือน่ะ
แมนครับต้องมีอยาก
ครับ
เราสิบ่วงเด้
กายมานี่น้อยครับผม
เดี๋ยวเอา
ปู่สถานธรรม
ซ่าๆเนาะ
FC
ครับ
อ่านให้ฟังเนี่ยครับ
ลงพิมพ์ใหม่ไหม
พิมพ์ใหม่ค่ะมองไม่ชัดเลย
ให้ดูต้นฉบับก่อน
เอาต้นฉบับก่อน
เอาต้นฉบับนะครับ
เดี๋ยว
เอาซองปู่สถานธรรมมาขึ้นเป็นนัดแล้วนะครับ
มันเดียวไป
มันลายตา
มันเลี้ยมน่ะมันเลี้ยม
มันมองไม่เห็นเลยนะคะ
715
เอาอ่านอ่านอ่าน
715แล้วก็815
9
ตัวนี้อีหยังนี่
951
951แล้วก็748515
85คือกันเลยว่ากับของปู
คือให้หลายตัวแต่งวดนี่
เนาะค่ะ
เอาตัวเน้นแกอย่างเงี้ยเน้น
เอาตัวเน้นนี่บ่โอ้
เน้น
เด่น815
แล้วก็เน้น
สองตัวแล้วครับ
สองตัว15
อ่ะนี่เป็นต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับของปู่สถาน
ได้สุดทางบ่
มาหันมาจากนี้จังหน่อยนะ
มันจะท้อนแสงนะฮะหันอวยไปทางนู้นก่อนครับ
อวยนิดนึง
อวย
อวย
อวยแปลว่าอะไรผม
โยกโยกย้าย
เอาปากกามาเขียนทับหน่อยได้ไหมมันมองมันไม่ค่อยเห็นตัวเลขไหม
ดูนี่เห็นยังชัดด้วยนี่
แม่นแล้ว
จับซื่อๆหน่อยจับซื่อ
ๆ
จับนิ่ง
เออ
อ่ะให้ดูต้นฉบับก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ
เอาแม่จิ๊กเขียนทับตัวเลข
ส่วนมากปู่สถานทำแกเข้าสามตัวหรือสองตัวนะ
ซื่อๆ
เอามาเปิด
เลขซองเนี่ยสามตัวเข้าครั้งแรก
มาหอนไป
ครั้งที่สองเนี่ยคือสองตัว
ครับ
แต่เมื่อก่อนนี่
สามตัว
ท่านจะไม่ได้ปล่อย3 เดือน
ครับ
1 ปีถึงจะปล่อยซองหนึ่งครั้งหนึ่ง1 ปีปล่อยให้แค่งวดเดียว
ครับ
แต่ตอนหลังมา FC เนาะขอบอกว่าให้ปล่อยทุกงวดได้ไหมท่านก็เลยบอกว่าไม่ได้ ท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน3 เดือน
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งสรุปแล้วปีหนึ่งนี่ ประมาณสี่
สาม
ซอง
สามครั้งครึ่ง
สี่ ซองไปสี่สามสี่
สี่ซอง
เออ
ประมาณสี่ซอง อันนี้ก็ครบรอบ3 เดือนที่ผ่านมาก็ปล่อยมาให้
ปู่สถานธรรม
สถานธรรม
อยู่ที่บุรีรัมย์
เขียนใหม่ไหม
แค่สีทับก็แจ้งแล้ว
บ่เขียนก็เห็นมั้งเอา
เห็นอยู่
สีง่ายๆเขียนทับบ่
สีแดงครับ สีแดง
ทับหน่อยนะ
ซูมเอาไหม
งามอยู่ไหม
ซูม
เอาทั้งนั้นได้แล้วเนาะเอาทั้งนี้แบบนี้อ่ะครับ
โอเค
ใจเย็นๆเด้อ FC บุญธรรมนะครับ
หันมาให้เรานะเราได้เห็นตาแต้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าถ่ายมาจนจะแก่ตายแล้วเนี่ยถ่ายแต่ด้านข้างไม่เห็นตัวเลขเลยที
ใจรอเลยครับเด้อ
จังที่อะพี่น้องกล้องเพิ่นหลายเนาะบ่มีหม่องเข้าก็สิหมุนไปรอบๆซ่าๆจักหน่อยอ่ะ
ครับเป็นว่านี่คือของ
โน่นโน่นโน่นให้เพื่อนเลย
ซองปู่สถานธรรมมาเปิดอยู่อุดร
นั่งให้ได้
เอามาตรงๆ
ตามนี้เด้อพี่น้องเรื่องมันๆกันนะครับ
เอาที่หลังเอาชัดๆเลยคุณว่า
แม่น
ซอง
สำหรับแนวทาง
ปู่ สถานธรรมนะครับ
สามตัวเอาสมมติปากกามาจดไว้ด้วยครับเด้อ7
7 1 5
1 5 8 1 5 9 5 1นะครับสองตัว
8
7 4 8 5 1 5นะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
บอกเพื่อน
เป็นขีดให้สีเขียวๆนะครับ815 กับ 15 นะครับ เป็นตัวเน้นนะครับอ่ะตัวกันอย่าลืมเอาไว้ด้วยครับเด้อกันพลาดนะครับ
ครับผม โอเคครับ
โอเคเนาะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ต้องถูกแน่นอน
คือว่าอีถือบ่ครับ
คือครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว